ไปครับสุดยอดนี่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 เดียวมาวิ ตามอีกมาวิท้าย นี่เลย เดียว นี่แต่นี่สองลูกมือ เดียว ขึ้นมา ขึ้นมายังยังมาให้ลงลูกขึ้นมาขึ้นมาให้ลงลูก ไปยกมือนะใช่ปะ หนึ่งแล้วยกมือนะ
You have to swing this time.
มาครับเลยเลยเลย ดี ดีดีครับ ไปดีเอาเลย ดี ดี เฮ้ยแจ๋วดีขึ้นเลยไป
Five, four, three, two, one, go.
ถ้าเราซ้อมเนี่ยเราเล่น speed เต็มร้อยอ่ะมันไหนว่าเต็มร้อยดอกลงไหนได้ชิน เวลาเราใช้งานจริงอาจจะดอกลงบ้างแต่มันจะชินเร่งแรงได้ พยายามลอยเข้าไปก่อนเวลาเล่น speed แล้วมันมันทำให้ร่างกายมันชินลงแรงได้ ถ้าไม่เคยถึงเลยเวลาเติมใช้มันใช้ไม่ออกไม่ชิน กล้ามเนื้อมันไม่เคยใช้ เหมือนตอนซ้อมไปเลยครับไม่ชินกล้ามเนื้อมันจำ ไปครับสุดยอด นี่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 เดียวมาวิ ตามอีกมาวิท้าย นี่เลยมา เดียว นี่แต่นี่สองลูกมือ เดียว ขึ้นมา ขึ้นมายังยังมาให้ลงลูกขึ้นมาขึ้นมาให้ลงลูก ไปยกมือนะใช่ปะ หนึ่งแล้วยกมือนะ
You have to swing this time.
นี่ได้ เร็ว นี่ เร็ว นี่ เร็ว นี่ สาม สี่ห้า ลุย ได้ลงมา ดี ดี เอามา เอามาปุ้งปุ้ง ดี ทีวันนี้นิดนึง จังหวะมันช้าไปหน่อย
ช้าไปใช่ไหมคะ
แรงเราดีแล้วกำลังเราก็ดีแต่ speed เรายังไม่ดี
เออ
ถ้าเพิ่ม speed เข้าไปหน่อยก็ เจ๋ง ขาดพวก speed กับ agility ความคล่องตัว strength power ดีเพราะว่าร่างกายดีแล้ว เสริมพวกนี้ให้นิดนึงก็จะโอเค